สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกาแฟกาแฟสีเข้ม Channel นะคะ วันนี้ก็พาทุกคนไปดูเมนูอาหารแบบบ้านๆอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นยำยำหนังนะคะ เป็นยำภาพยนตร์ของบัฟฟาโลนะคะ เป็นเป็นอาหารพื้นบ้านของทางเหนือนะคะ เขาจะเรียกว่ายำหนังนะคะ นี่ก็จะเป็นแกงหัวปีนะคะ หัวปีใส่กากหมูนะคะ แกงหัวปี เป็นอาหารแบบบ้านๆนะคะ กินไม่เบื่อนะคะ ทุกคนแกงแกงหัวปีนี่กินไม่เบื่อเลยนะ พี่ชอบกินนะคะ อ่า ก็จะมีแคบหมู ก็มีหมูปิ้งนะคะ เอ๊ะ แล้วน้ำพริกเราหายไปไหน <laughs> ยังไม่ทันแนะนำน้ำพริกเลย นี่ก็จะเป็นปลาทู ปลาทูย่างเนาะ ปลาทูปิ้ง ปลาทูย่าง ตัวละยี่สิบหรือยี่สิบห้าไม่แน่ใจแล้ว นี่ นี่ก็คือแกงหัวปีนะคะ แกงหัวปี นี่ก็จะเป็นยำหนังบัฟฟาโลนะคะ แล้วก็จะมีน้ำพริกปลาทู เอ๊ะ น้ำพริกปลาทูทำไมไม่โชว์ อยู่ไหนอ่ะนี่ก็จะเป็นน่าทานนะคะ ทุกคนอร่อยนะ อ๋อ นี่นี่น้ำพริกปลาทูเจอแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกปลาทูยำหนังนะคะ ยำหนังบัฟฟาโล แล้วก็แกงหัวปีสามอย่างนะคะ แล้วเขาก็จะมีเสริมด้วยการ เอ่อ หมู มีหมูย่างนะคะ หมูย่าง แล้วก็ปลาทู ปลาทูย่างนะคะ ย่างหรือปิ้งนะคะ เอ่อ ก็จะมีอยู่ อยู่แค่นี้เนาะ ที่ร้าน ที่ร้านตรงนี้ขายก็คือจะขายประจำทุกวันนะคะ ช่วงเช้าก็ก่อนสิบโมงก็เก็บกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ทำไม่กี่อย่างแต่ก็อร่อยรสชาติกินได้นะคะ อร่อยนะคะ ก็มีทั้งข้าราชการแล้วก็คนทั่วๆไปนะคะ ก็ไปซื้อซื้อกันนะคะ ก็ขายดี ก็มีเขาจะมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว อาจจะมีขาจรบ้าง แต่ลูกส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำนะคะ เหมือนพี่ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าประจำไปซื้อบ่อย <laughs> ก็ขอก็ถ่ายคลิปบ่อยด้วย นี่ก็เป็นหมูปิ้งนะคะ ก็ไม้ เอ่อ ถุงละยี่สิบบาทนะคะ ถุงละยี่สิบบาท นี่รู้สึกว่าสี่ไม้หรือห้าไม้นะคะ ยี่สิบบาท น้ำพริกปลาทูเขาก็จะมีผักลวกให้นะคะ ก็จะมีผักลวกก็หยิบได้เองนะคะ หยิบ หยิบได้เลยผักลวก เดี๋ยวดูอยู่ท้ายๆคลิปนะคะ ก็จะมีผัก ก็มีไส้อั่วด้วยนะคะ ทุกคนก็จะมีไส้อั่ว พี่ก็ถ่าย ถ่ายมือไม่นิ่งเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของช่วงช่วงเช้านะคะ พี่ก็ก่อนที่จะทำคลิปนี้ก็คือทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักลวก ผักลวกน่าทานมากนะคะ ทุกคน ใครที่ชอบกินผักเนี่ยโอ้ อร่อยนะคะ กินกับน้ำพริก พี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินผักมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะมีหมูปิ้ง เขาก็จะปิ้งย่างกันตรงนี้เลยนะคะ ก็ ก็ ก็จะพวกปิ้งย่างก็จะปิ้งเรื่อยๆไม่เยอะนะคะ ก็มีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวห้าบาทก็ขายนะคะ ห้าบาทสิบบาทก็ขาย ใครจะซื้อห้าบาทก็ขายให้นะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวมัน เขาจะเรียกข้าว ข้าวมันนะคะ หน้าปลานะคะ คือข้าวเหนียวนั่นเองนะคะ ข้าว ข้าวเหนียวหน้าปลาเค็มนะคะ ห่อละห้าบาทนะคะ ทุกคน ถ้าใครกินไม่เยอะก็อิ่มอยู่นะคะ ห่อเดียวอย่างพี่นี่ พี่ก็กินน้อย พี่ก็จะห้าบาทก็อิ่มแล้วนะคะ ก็ซื้อข้าวเหนียวไปสองห่อ แล้วก็ซื้อกับข้าวก็จะมีซื้อ ซื้อ เอ่อ ซื้อหมูปิ้งไปเนาะ ซื้อน้ำพริก แล้วก็ซื้อ อ่า มันจะมีแหนม แหนมย่างด้วยนะคะ ทุกคน แหนมย่างนะคะ เขาจะเรียกไม่ใช่แหนมเนาะ เขาจะเรียกจิ้นส้มนะคะ เขาจะเรียกจิ้นส้ม นี่ก็เป็นข้าวมันนะคะ หรือว่าข้าวเหนียวหน้า หน้าปลาเค็มนะคะ ห่อละห้าบาท อ่า มาถึงเมนูสุดท้ายแล้ว ตรง ตรงใกล้ๆกับร้านขายกับข้าวก็จะมีร้านขายน้ำนะคะ พวกชากาแฟแล้วก็ เอ่อ หลายอย่างเนาะ นมเย็นอะไรพวกนี้นะคะ นมชมพู อันนี้พี่ก็สั่งนมชมพูไปหนึ่งแก้วนะคะ ก็แก้วละสามสิบบาทนะ จะเป็น เขาจะเรียกเป็นถังเนาะ ถังใหญ่นะคะ ก็คือแก้วใหญ่นั่นเอง ใครจะใส่ถุงก็ได้นะคะ ถุงแล้วก็มีถุงกระดาษอีกทีนึงนะคะ เป็นหิ้วนะคะ อันนี้ก็บอกเขาว่าหวานน้อยนะคะ <laughs> เป็นคนที่ไม่ ไม่ค่อยกินหวานนะคะ อย่าง อย่างน้ำผลไม้เนี่ย ถ้าแบบหวานนี่พี่ก็กินไม่ได้นะคะ ต้องบอกว่าเอานิดเดียวจริงๆนะคะ น้ำเชื่อมใส่นิดเดียว อันนี้ก็เป็นนมชมพูของเรานะคะ ทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สามสิบบาท ณ ตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยนะคะ ใส่ตู้เย็นเลยนะ ตอนที่ทำคลิปนะคะ ก็บอกแม่ค้าว่าขอน้ำแข็งเพิ่มนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นเมนูสุดท้ายที่ซื้อในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชม